กับสีแล้วผมผมเช่าบ่าวโพนทองร้อยเอ็ดก็วันนี้ผมก็ออกไปถ่ายคลิปที่ธรรมอุทยานนะบรรยากาศของวันที่ยี่สิบสี่ กรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดทุกคนทุกท่าน
สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน ผมก็มาถ่ายคลิปช่วงสายๆนะ
ก็มาชมบรรยากาศทุกคนแต่ว่าวันนี้ดีหน่อยคือว่า
ก็ประมาณสักตอนนี้ก็
พบหลวงปู่ด้วยทุกคนท่านเพราะว่าหลวงปู่ฉันเพลเสร็จ
ห้าโมงจะเที่ยงอยู่แล้วทุกคนทุกท่าน
หลวงปู่จะออกไปมอบเงินประมาณสองล้านกว่าบาทให้กับโรงพยาบาลกุจินารายณ์ทุกคนทุกท่านประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะ
ว่าก็มาสวยก็มาสายสักหน่อยเพราะว่า ช่วงเช้ายุ่ง นี่ถ่ายเอาบรรยากาศของวันที่ยี่สิบสี่
ผมก็ได้มีโอกาส ได้ถ่ายของบรรยากาศช่วงญาติโยมไปรอพวกหลวงปู่ก็เยอะนะศรัทธาหลวงปู่เหมือนเก่าทุกท่านบ่ายด้วยนะ
ของวันพุธนะทุกคนทุกท่านที่ธรรมอุทยานนะ ก็ ผมมาถ่ายเอาบรรยากาศนะแต่
เต็มไปหมดเลยทุกท่าน แต่ว่าผมจะถ่ายเป็นสองช่วงนะคลิปผมจะเป็นสองสองคลิป
รู้สึกว่า คน คนจะมาเยอะรถมาเยอะผิดปกติทุกคนวันนี้สายแล้วนะ
ผมจะลงคลิปของวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะที่หลวงปู่ออกมานะผมดูนี้สาธุยกมือสาธุเลยทุกท่านแล้วหลวงปู่ก็
เหมือนกับหลวงปู่ก็ยังไม่เข้าไปอ่ะหรือต้อนรับญาติโยมหรือเปล่า
แจกเงินขวัญถุงให้กับญาติโยมทุกคนทุกคนที่มารอหลวงที่รอ
แต่ มาถ่ายเอาบรรยากาศทุกคนได้ชมกัน ทุกคน
รอรอกราบหลวงปู่ด้วยนะก็มีพนักงานนั่นแหละเอาปัจจัยของหลวงปู่มาแจกทุกคนทุกคนนะยี่สิบบาทนะทุกคนทุกท่านคนละยี่สิบยี่สิบเป็นเงินขวัญถุงทุกคนทุกท่าน
เพราะว่า เมื่อเช้านี้ไม่ได้มาถ่ายนะ เพราะว่าผมก็ไม่สบายด้วยช่วงนี้ก็ต้อง พรุ่งนี้ไม่รู้จะได้มาอีกหรือเปล่านะ ก็คงจะพัก
ก็หลวงปู่จะออกไปมอบเงินวันสองล้านกว่าบาทที่ผมถามนะให้กับโรงพยาบาลกุจินารายประมาณบ่ายโมงกว่านี่แหละ
ที่สองวันถึงจะได้มาถ่ายให้ทุกคนได้ชมกัน วันนี้เลยมาสายสักหน่อยวันที่ก็จะเที่ยงแล้ว
แต่ผมจะทำคลิปผมเป็นสองคลิปคลิปนี้ผมก็จะลงเป็นคลิปที่เอาบรรยากาศของ
ยี่สิบสาม วันพุธ
ไปอุทยานแล้วคุณญาติโยมที่รอหลวงปู่ผมจะตัดต่อให้เป็นคลิปเดียวกันนะทุกคนท่านและคลิป
เดือนกรกฎานะเข้าพรรษามาก็จะได้ประมาณสัก สี่ห้าวันแล้วมั้ง
คลิปต่อไปผมลงวันพรุ่งนี้จะเป็นคลิปของหลวงปู่ออกมาจากกุฏิของหลวงปู่นะทุกคนท่านใดก็ฝากกดติดตามช่องยูทูบบ่าวโพนทองลูกอีสานสักหนึ่งช่องนะครับผม
เข้าพรรษาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ด เข้าพรรษามาได้สามวันนะ รถยังเต็มอยู่เลยนะ
ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากลูกอีสานสักหนึ่งช่องนะบ่าวโพนทองก็เด็กของขาสีนะครับผม
คน จะถ่ายไว้กาศไป ภายในก่อนนะเดี๋ยวออกมาภายนอกนะผมไปดูก่อนว่าว่ารถเยอะจริงๆหรือหลวงปู่ยังไม่เข้าเข้าไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อาจจะต้อนรับญาติต้อนรับญาติโยมอยู่หรือเปล่า น่าจะไปแล้วทุกคนน่าจะเข้าไปพักผ่อนแล้วแหละ ก็อาจจะจอดทำอะไรอยู่ก็ได้ รถยังมากเลยทุกคน ฝั่งนู้นก็เป็นร้านขายของไง
เราไม่ใช่คนเล่นของเล่แต่เราก็มี
โอ้ด้านนี้ น่าจะเป็นคนลาวเห็นไหมข้างหน้า นักท่องเที่ยวลาวไหม รถยังเยอะอยู่เลยเห็นไหม มาเก็บบรรยากาศ ปู่เข้าพักผ่อนแล้ว มันแต่คนก็ยังมากอยู่นะ รถยังจอดเต็มอยู่เลยเห็นไหม เดี๋ยวผมถ่ายดูรอบๆก่อนนะ พาชมอากาศของวันที่ยี่สิบสาม แต่คนยังมากเลยคนเอารถจอดรถนะแล้วคนก็ทำอะไรนะคนรถจอดเต็มไปหมดเลยนะ นี่กำลังทัดสร้างอะไรอีกใช่ไหม กำลังปรับปรุงอะไรตั้งเยอะนะ นะกั้นลงกั้นรั้วเรียบร้อยเห็นไหม ตรงเนี้ย ปรับปรุงเยอะๆกำลังปรับปรุงอะไรตั้งเยอะตั้งแยะเลยเห็นไหม นะเอาแมคโครทำทางใหม่ไงขุดขึ้นมาใหม่ทำรั้วกั้นนะทุกคน ก็ทำรั้วกั้นใหม่ พญานาคก็ยังไม่เสร็จเลยเห็นไหม โอ้แน่นอนจริงนะคนทำพญานาคแกะลาย นะเห็นไหมปรับปรุงอยู่เห็นไหม ปรับปรุงทางเข้านะ ทางเข้าใหม่ไงทำรั้วไว้กั้นเลยเห็นไหม มีไฟสปอร์ต แต่คนยังเยอะอยู่นะไง ไปพาไปลูก รถนี้ไม่อ๋อ ตรงนี้ไม่ให้จอดทุกคนเขาไปจอดรถตรงนี้แต่ก่อนจอดรถนี้ไงตรงหน้าไอ้ของไอ้ หน้าไอ้พญานาคกับท้าวเวสสุวรรณไงก่อนจอดรถเต็มไปหมดเลยนะเขาไปจอดตรงนู้นแล้ว เอาไปจอดตรงนู้นหมดไงเห็นไหมไม่มีแล้วเห็นไหมเนี่ย ไม่มีที่จอดรถเลยเห็นไหมเอาไปจอดนู่นหมดเลยเห็นไหม ก็วันที่ยี่สิบสี่ทุกคนวันพุธนะ ที่ผมมาถ่ายอยู่เนี่ย เดี๋ยวเอาบรรยากาศช่วงประมาณเที่ยงแล้วมั้งแต่เที่ยงแล้วล่ะผมมา ผมมาก็เที่ยงแล้วล่ะตอนนี้ก็เที่ยงตรงแล้วล่ะผมมาถึงนี่ก็ห้าโมงครึ่งเช้าผมไม่ได้มา ผมก็เลยเอาเก็บเอาบรรยากาศช่วงนี้ลง คนได้ชมกัน คนอย่างเยอะเลยเห็นไหมคนก็รออะไรกัน เห็นไหม อืม ก็รอหลวงปู่หรือเปล่า ปู่จะออกมา เห็นไหมรองเท้าเต็มหมดเลย อืมเห็นไหม รอองค์หลวงปู่หรือเปล่า รถมารับหลวงปู่แล้วทุกคนกราบสวัสดีอีกครั้งนะหลวงปู่ท่านมีกิจนิมนต์ที่จะไปถวายเงินที่โรงพยาบาลกุจินารายณ์นะสองล้านกว่าทุกคนทุกท่านนะรถหลวงปู่มาแล้ว เห็นไหมมารอรับหลวงปู่แล้วถอยมาแล้ว รถเบนซ์เนี่ย รอรับหลวงปู่ ญาติโยมก็มากราบหลวงปู่วันที่ยี่สิบสี่นะทุกคนท่านวันนี้หลวงปู่จะไปมอบเงินให้กับโรงพยาบาลกุจินารายณ์นะทุกคนทุกท่านประมาณสองล้านกว่าบาททุกคนทุกท่าน ก็รถหลวงปู่ก็เดินทางมาแล้วถอยหลังมาแล้วที่จะมารับหลวงปู่แล้ว เดี๋ยวรอชมหลวงปู่ออกมาด้วยกันทุกคนทุกท่านก็อาจจะไม่ได้ถ่ายนานนะก็จะไม่เกินห้านาทีหกนาทีแหละ ก็ไม่เกินตัวนี้แหละเนี่ยเขารอศรัทธาญาติโยมก็รออยู่ นะหลวงปู่จากตรงนี้นะ รอหลวงปู่ออกมาไง รอหลวงปู่ออกมานะรถก็รถรถรอจอดอยู่ที่นู่นนะญาติโยมคอย คอยกราบคุณบารมีของหลวงปู่นะเป็นแถวเลยเนี่ยเป็นร่องเป็นร่องไปนะรถจอดอยู่ด้านนั้นไง นั่งนั่งรอกราบคุณบารมีของหลวงปู่ บ่บ่มั้งครับ น่าจะเป็นยามมื้อเช้ามื้ออื่นก็มากราบเลยครับถ้าช่วงนี้หลวงปู่เพิ่นสิไปกิจกิจนิมนต์มอบเงินให้โรงพยาบาลนะ เนี่ยครับวางสั่นเด้อล่ะผมถามเพิ่น ต้องยามมื้อเช้า คอยชมบารมีของหลวงปู่นะจะออกมานะศรัทธาญาติโยมก็รอนะ นู่นแถวที่นู่น รถรถก็จอดรอนู่นรถหลวงปู่ นู่นแถวยาวถึงนู่นเลย มีทหารองครักษ์ด้วยคุณ ยังไม่พร้อม ผมก็จะถ่ายลงถ่ายไปเรื่อยอย่างนี้แหละทุกคน หลายคนได้ดูกันอย่างนี้แหละ เราจะหลวงปู่ออกมานะ รถหลวงปู่จอดที่นู่นนะ วันที่ยี่สิบสี่นะทุกคน หลวงปู่จะออกไปมอบเงินให้กับโรงพยาบาลกุฉินารายณ์หรือบงเล็บบัวขาวทุกคนกาฬสินธุ์ โรงพยาบาล กุฉินารายณ์หรือบัวขาวคนทุกท่าน วันนี้นะ ผมมีโอกาสได้มาถ่ายพอดีเลยทุกคนโอ้สาธุทุกคนผม นี่ช่วงเที่ยงนะคนเที่ยงแล้วนะเที่ยงของวันที่ยี่สิบสี่ วันพุธ คนวันที่ยี่สิบสี่ของวันพุธนะเที่ยงวันพุธนะ รอคอไหมรอ ช่วงหลวงปู่ออกมาไงเห็นไหมตั้งแถวรอกราบบารมีขององค์หลวงปู่ทุกคนทุกท่านเห็นไหม จอดเลยแล้วก็รถหลวงปู่ก็จอดอยู่ที่นู่นนะ โอ้แถวยาวไปนู่นนะทุกคนนะ สุดนู่นเลยนะสุดแถบนี้ไปเนี่ย เนี่ยจากกุฏิไปเนี่ย จากกุฏิของหลวงปู่เนี่ยไปนู่นนะ สุดนู่นนะ สุดนู่นเลยนะโอ้ คนตั้งแถวรอนะ นั่งกันเห็นไหมตั้งแถวรอไง โอ้ผมโชคดีจริงๆเช้าผมไม่ได้มาแต่ผมได้มาถ่ายคลิปช่วงนี้ช่วงหลวงปู่จะออกไปถวายเงิน เรารอชมบารมีขององค์หลวงปู่กัน เฮ้ยมีหมดเลยเห็นไหม สาธุปู่ สาธุสาธุหลวงปู่สาธุเป็นเป็นถึงคุณที่ราสิเป็นครู ลูกศิษย์ลูกหามีหมดทุกคนถึงนี้เลยบทตัดสินใจเรื่องคือ โอกาสการนั้นใดใครเป็นใครขอ เสียทุกอย่างกันเลย คนมารอเต็มเลยเห็นไหม เที่ยงแล้วนะเที่ยงที่ยี่สิบสี่ของวันพุธนะวันที่ยี่สิบสี่ของวันพุธที่ผมถ่ายทำในเนี้ย คลิปนี้ผมก็จะลงเป็นวันพรุ่งนี้ทุกคนทุกท่าน เพราะเช้าเช้าผมไม่ได้มาผมก็ไม่สบายมาด้วย ทุกคนดูภาพบรรยากาศด้วยศรัทธาญาติโยมรอหลวงปู่ไปก่อนนะทุกท่านรอหลวงปู่ออกมา หลวงปู่ไปงานเว้ยจะไปมอบเงินช่วยโรงพยาบาลกุชินารายณ์ประมาณสองล้านกว่าทุกคนทุกท่าน ผมว่าจะไปถ่ายที่ช่วงมอบด้วยแต่คงจะไม่ไปหรอกเพราะว่า คงคงจะยุ่งนะทางโรงพยาบาลนะ ผมขอถ่ายจุดนี้ดีกว่าจบ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะ ฝาก YouTube บ่าวโพนทองพระเด็จที่อีสานสักหนึ่งช่องนะทุกคนทุกท่านถ่ายเอาบรรยากาศตรงตรงช่วงนี้อะช่วงธรรมอุทยานเนี่ยที่หลวงปู่จะไปนี่แหละถ่ายบรรยากาศตรงนี้ขึ้นด้วยกัน ศรัทธาญาติโยมเข้ามารอ ผมมาถูกจังหวะพอดีเลย แจกเงินขวัญถุงทุกคนทุกท่าน อืม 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 แจกเงินขวัญถุง คนทุกท่าน แจกเงินขวัญถุงทุกคนทุกท่านตอนวันที่ยี่สิบสี่นะ เงินขวัญถุง ตัวให้พนักงานมาแจกเงินขวัญถุงให้ แจกเงินขวัญถุง คนทุกท่านนะเต็มหมดเลย มาโอ้ติดตามทุกคนปู่จะออกไป แจกเงินขวัญถุงให้นะ เงินขวัญถุงให้คนทุกคนเงินขวัญถุงนะ คนละยี่สิบบาท <laughs>